ตำรวจเร่งตามจับโจรควงปืนบุกชิงทองที่หาดใหญ่ กวาดไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท รวมมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาทก่อนซิ่งจักรยานยนต์หนีพนักงานเล่านาทีเกิดเหตุยกมือไหว้ขอให้หยุดก็ไม่เป็นผล เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีวันที่ แปด เมษายน หกสิบแปด ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ จังหวัดสงขลารับแจ้งว่าเกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยว ใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์ร้านทองแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ถนนมนตรีหนึ่งย่านตลาดสดพลาซ่าใจกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หลังรับแจ้งตำรวจสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ นำโดยพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมผู้กำกับ พร้อมตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวน และฝ่ายปราบปราม ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาชุดสืบสวนภาคเก้า และเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ เบื้องต้นทราบว่าคนร้ายได้กวาดทองรูปพรรณไปสองถาดน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท มูลค่ากว่า เก้า ล้านบาท ประกอบด้วยสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทยี่สิบเอ็ดเส้นยี่สิบเอ็ดบาท สร้อยข้อมือทองคำสองบาทสามสิบเส้นหกสิบบาท สร้อยคอทองคำสองบาทยี่สิบเส้นสี่สิบบาท สร้อยข้อมือทองคำสามบาทยี่สิบเอ็ดเส้นหกสิบสามบาท ใช้เวลาก่อเหตุเร็วมากราวสองนาที และวิ่งออกจากร้านไปขับรถจักรยานยนต์ Honda Dream สีแดงทะเบียนทธงสามสี่แปดสองยะลา ที่ขับมาจอดไว้หน้าร้านข้าว ขาหมูห่างจากร้านทองราว ยี่สิบ เมตรหลบหนี ไปทางถนนรัฐการเบาะแสของคนร้ายจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พบว่าเป็นชายค่อนข้างมีอายุใส่เสื้อสีน้ำเงินตัดดำกางเกงขายาวสีขาวใส่หมวกแก๊ปสีดำ และสวมแมสสีดำอำพรางใบหน้า โดยขณะเกิดเหตุมีพนักงานหญิงอยู่ภายในร้านสี่คนคนร้ายได้เปิดประตูร้านทองเดินเข้ามาและชักอาวุธปืนพกสั้นไม่ทราบชนิดออกมาข่มขู่พนักงานจนต้องพากันวิ่งหนีไปทางหลังร้าน และรีบกดสัญญาณเตือนภัยแจ้งตำรวจ และคนร้ายก็ลงมือก่อเหตุกวาดทองรูปพรรณไปสองถาด และระหว่างที่คนร้ายลงมือได้มีพนักงานหญิงของร้านคนหนึ่งเดินออกมายกมือไหว้คนร้ายเพื่อให้หยุดก่อเหตุแต่ว่าไม่เป็นผลคนร้ายยังหยิบทอง และเดินออกจากร้านหลบหนีไป หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนทั้งสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา และชุดสืบสวนภาคเก้าเร่งลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป